สวัสดีค่ะ พบกับช่องคเณศายะประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวานเพื่อนๆ ถูกลาวถูกฮานอยกันไหมคะ ธูปของเราเนี่ยเป็นธูปเจ้าแม่ฮานอยจริงๆ เข้าฮานอยทุกวัน เมื่อวานก็เข้าสองฮานอยเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยเราจะมาจุดธูปนะคะ เสี่ยงโชคนะคะ กับองค์พ่อพระพิฆเนศเช่นเคยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะคะ เลขนำโชคดีๆ เพื่อไปปลดหนี้ปลดสินนะคะ สร้างความเฮงความปังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องคเณศายะของเราด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำอีกเช่นเคยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆไปดูเลขแค่ท้ายคลิปค่ะ อยากให้เพื่อนๆสวดมนต์นะคะ ขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภของตัวเองก่อนนะคะ รวมถึง เมื่อเพื่อนๆนะคะ ได้ถูกหวยนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วเนี่ย ก็อยากที่จะให้ <coughs> นำเงินเนี่ยบางส่วนนะคะ ไปทำบุญเพื่อต่อโชคต่อลาภของเรานะคะ รวมถึงอยากให้ สำนึกบุญคุณนะคะ ในเมื่อเราเป็นผู้ได้เนาะ เราจุดทรายจุดให้ฟรีๆเลยนะคะ กับองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ร่วมทำบุญกับท่านนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณท่าน สำนึกบุญคุณท่านนะคะ ถ้าเรารักท่านมากเท่าไหร่ ท่านก็จะส่งความรักกลับมาหาเรามากเท่านั้นค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปจุดธูปกันเลยค่ะ ระหว่างที่ทรายจุดธูปนะคะ ก็อยากให้เพื่อนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สวดขอพรไปพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้โชคใหญ่นะคะจากท่านแล้วนะคะ อยากที่จะร่วมนะคะ อยากที่จะร่วมถวายของนะคะ สามารถที่จะ ถวายของหรือว่าสมทบทุนนะคะ ค่านมจืด ค่าของถวาย ค่าขนม ค่าผลไม้ในการถวายบูชาท่านในทุกๆวันนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาที่ inbox เพจของเราได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะเฮง อยากจะปัง อยากจะร่ำรวยนะคะ โชคลาภดวงเนี่ยอยากจะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ ทางเรามีองค์พระพิฆเนศนะคะให้เช่าบูชานะคะถ้าเช่าไปรับรองค่ะว่าส่งเสริมแต่สิ่งดีๆแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะคะนอกจากจะนับถือท่านเนี่ยเป็นพ่อแม่ ที่เปรียบเสมือนพ่อแม่จริงๆของเราแล้วเนี่ยนะคะ องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพที่รักบิดามารดามากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความกตัญญูต่อบิดามารดาของเราด้วยเช่นกันนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะว่าคุณใดก็คงไม่เท่ากับคุณบิดามารดาของเราเองนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งจิตเอาไว้นะคะอาจจะสวดไปก่อนทรายเลยก็ได้นะคะ ทรายก็ทำไมถึงจุดธูปเข้าทุกวันอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับก็คือบอกเลยว่าการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ทรายเนี่ยสวดมนต์ให้องค์พ่อพระพิฆเนศกับองค์พระแม่ลักษมีเนี่ย สวดมันตรานะคะร้อยแปดจบทุกคืนนะคะเท่าที่จะสามารถทำได้แล้วก็ตอนเช้าก็สวดบทสั้นนะคะถ้าตื่นเช้าเช้าพยายามตื่นเช้าเช้าขึ้นมาสวดบทสั้นร้อยแปดจบเช่นกันนะคะ เพื่อให้พลังของ เราเนี่ย นะคะ เข้าถึงท่านเหมือนกับว่าเราตั้งจิตแน่วแน่นะคะเพื่อให้ท่านรับรู้นะคะ ว่าเราเป็นลูกที่ดีของท่านนะคะ โอเค อ่ะจุดธูปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมกันสวดขอพรท่านเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมกังคณปเตนะมะหา โอมกังคณปเตนะมะหา โอมกังคณปเตนะมะหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 หลังจากนั้นก็เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะแล้วก็ขอกับท่านข้าพเจ้า ในวันนี้ได้จุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภรูปรูปนำโชคนี้เพื่อให้เพื่อนๆที่ได้มาชมคลิปนี้นำไปปลดหนี้ปลดสิน มีความสามารถในการดำรงชีวิตปลดทุกข์ให้กับเพื่อนๆหลายคนและเพื่อให้เขาสามารถมีชีวิตที่จะไปสร้างบุญบารมีต่อไปเพื่อถวายเป็นกุศลผลบุญให้กับองค์พ่อและองค์แม่พระพิฆเนศด้วยเถิด โอมสานติสานติสานติ จุดเรียบร้อยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขแรก แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าครบสามตัวเนี่ย ท่านให้เลขอะไรมาบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ ธูปก็ได้ออกมาครบทั้งสามตัวแล้วนะคะ เราไปดูใกล้ๆกันค่ะ หนึ่ง หก เจ็ดนะคะ หนึ่งก็คือเจ็ด หกก็คือเก้านะคะกลับเลขกันด้วยจะแทงตรงๆหรือจะแทงคู่เหมือนนะคะ ก็ได้เลยหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ หก เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้านะคะ หนึ่ง หนึ่งลองแทงกันดูเจ็ด เจ็ดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเฮงๆปังๆกันในทุกๆวันแน่นอนว่าธูปเราเจ้าแม่ฮานอยจริงๆค่ะถ้าเกิดใครสนใจจะสั่งซื้อธูปก็ติดต่อมาได้ที่เพจของเรานะคะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ